สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจัวฟาน ตอนที่ 1269 นะครับ กับชื่อตอน วัชระปะทะพฤกษา ก่อนอื่นก็เช่นเคยนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆด้วย เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ตระกูลหลัวและจัวฟานนั้น ได้บงการไอ้สามหนอจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ใช่แล้วครับตระกูลหลัวรวมไปถึงจัวฟานตอนนี้นั้นได้ยึดครองพื้นที่อาณาเขตปกครองทั้งหมดของเหล่าจักรพรรดิทั้ง8เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าพื้นที่ครึ่งหนึ่งของแดนศักดิ์สิทธิ์ณเวลานี้นั้น อยู่ภายใต้เงื้อมมือของตระกูลหลัวอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาได้เตรียมตัวพร้อมแล้วพร้อมที่จะท้าชนกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7ในฝั่งของเมืองห้าวตงนะครับ ซึ่งเขาคือผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นนักบุญขั้นสูงสุด ผู้เป็นเจ้าเหนือหัว เป็นราชาแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่6เขานั้นได้ออกตามหาเบาะแสการตายของเมิ่งเซียวเฟิงซึ่งเป็นลูกชายของตัวเอง เนื่องจากข่าวนั้นเงียบหาย ไม่มีผู้ใดได้พบเบาะแส เขาจึงตัดสินใจลงมาด้วยตัวเองและบัดนี้ภายใต้อาณาเขตดั้งเดิมของตำหนักตันเจีย เขานั้นไม่รอช้านะครับพุ่งมายังตำหนักตันเจีย ท้ายสุดแล้วนะครับมันนั้นไม่ต่างอะไรจากเมืองร้าง และในเวลาต่อมาเขานั้นก็ได้สืบทราบจนรู้ว่า ในฝั่งของยานหวงนั้นอยู่ที่ไหน และเมื่อมาถึงยังสถานที่แห่งนี้นั้นมันก็รายล้อมและเต็มไปด้วยซากศพมีแต่กองขี้เถ้า หลังจากเขามาถึงก็ได้ประสบพบเจอกับยานหวง ผู้เป็นหนึ่งใน8จักรพรรดิในที่สุดทว่าอย่างไรก็ตามสภาพของนางในตอนนี้นั้นไม่ต่างจากพูดผี จะว่าคนก็ไม่ใช่ ผีก็ไม่เชิง ร่างกายของนางนั้นเหี่ยวเฉาและดูชราภาพ ไม่หลงเหลือราศีของจักรพรรดิเลยแม้แต่น้อย ในฝั่งของ ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับมึงห้าวตรงหรือว่าเจ้าแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่6นี้เขาก็พูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้จานหวงงั้นเหรอเปลือกตาสั่นอย่างรุนแรงนะครับบัดนี้ท่านเจ้าขุนเขานั้น พยายามจ้องมองครั้งแล้วครั้งเล่าและอดไม่ได้ที่จะต้องตกตะลึงเขานั้น จ้องมองด้วยความโกรธนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้ยานหวงเจ้าเป็นบ้าอะไรทำไมสภาพเจ้าถึงได้อยู่แบบนี้ไม่ต่างอะไรจากผีเลยเงยหน้าขึ้นนะครับบัดนี้ในฝั่งของหยานหวงนั้นก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า พี่เหมิงห้าวตงทำไมท่านนั้นไม่รักษาสัญญาทำไมท่านนั้นไม่พาข้าไปภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในวันนั้น ท่านเพิ่งมาทำไมตอนนี้ ในฝั่งของเมืองห้าวตงนะครับเขาก็ไม่รอช้าพูดกลับมาในทันทีว่า ดูสภาพเจ้าสิเมื่อก่อนเจ้าเคยเป็นเด็กสาวที่สวยงามเป็นหญิงสาวที่มีแต่ผู้ชายหมายปองแต่บัดนี้นั้นหน้าตาเจ้าไม่ต่างอะไรจากหญิงชราดีๆหนำซ้ำยังแต่งตัวซอมเซาะขนาดนี้ราวกับสัตว์ประหลาดฮึช่างน่าขัน น้อยแน่เมืองห้าวตงเจ้ายังกล้าพูดเช่นนี้อีกงั้นเหรอด้วยใบหน้าที่เย็นชานะครับจักรพรรดิหยานหวงตะโกนออกมาเสียงดังในทันทีนางนั้นก็พูดต่อในทันใดว่าหากในวันนั้นข้านั้นไม่ได้สำรวจและทำงานรวมไปถึงตรวจสอบเกี่ยวกับคัมภีร์ลับจิวยูของจักรพรรดิมารจิวยูให้ท่านข้านั้นจะถูกพลังงานแทรกแซงทำให้ตัวเองนั้น ต้อง สูญเสียร่างกายและสูญเสียความ เยาว์วัยไปได้อย่างไรกันเล่าท้ายสุดแล้วเมื่อข้านั้นพ่ายแพ้ต่อ เมื่อข้านั้นถูกผลข้างเคียงและพ่ายแพ้ต่อรูปร่างหน้าตาของตัวเองท่านนั้นกลับหักหลังข้าข้านั้นยอมจ่ายมากแค่ไหนแต่ท่านนั้นกลับปฏิบัติเหมือนข้าเหมือนกับสุนัขตัวหนึ่งเป็นของที่ใช้เสร็จแล้วก็โยนทิ้งในเวลานั้นท่านรู้ไหมว่าข้านั้นรู้สึกเสียใจมากแค่ไหน และข้านั้นกลับหลงระเริงและคิดว่าท่านนั้นจะพาข้าไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆท้ายสุดแล้วข้าที่คิดว่าท่านนั้นจะพาข้าไปภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อแบ่งปันช่วงเวลาที่ดีผลก็คือท่านนั้นไม่เคยเห็นหัวข้าตลอดระยะเวลาพันปีที่ผ่านมาเลยหากข้านั้นไม่ได้ค้นพบนิมิตหมายเมื่อ100 ปีก่อนหากข้าไม่ได้ค้นพบชิงเฉิง ท้ายสุดแล้วข้าเกรงว่าท่านนั้นคงจะไม่ออกมาเจอข้าเลยตลอดชีวิตเปลือกตาสั่นเบาๆนะครับเมืองห้าวตึงเหลือบมองและมีสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามและพูดขึ้นได้ในทันทีว่า ไร้สาระ อย่ามาพูดอะไรไร้ยางอายเลยนะเจ้าพูดจริงๆงั้นเหรอว่าข้านั้น มีจุดประสงค์แอบแฝงในเมื่อเจ้าเองก็มีจุดประสงค์อื่นเช่นเดียวกันเรานั้นพูดง่ายๆก็แค่แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันตอนนั้น ฉันและเจ้าอยู่กันมาระยะหนึ่งท้ายสุดแล้วตอนที่เจ้าไป และทำงานให้ข้าเสร็จข้าก็ได้มอบคัมภีร์ให้กับเจ้ามาฝึกฝนไม่ใช่เหรอ หากไม่ใช่เพราะคัมภีร์ขั้นสูงของภูเขาศักดิ์สิทธิ์เจ้านั้นจะสามารถมายังตำแหน่ง ระดับจักรพรรดิได้หรือไม่ล่ะและข้านั้นเป็นผู้ที่สนับสนุนเจ้าให้เป็นหนึ่งในแปดจักรพรรดิหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากข้าผู้หญิงอย่างเจ้าจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในหมู่จักรพรรดิทั้ง8ได้อย่างไรกัน เช่นนั้นอย่าพูดอะไรโง่ๆเรื่องที่เจ้านั้นจะไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์มันเป็นแค่ความฝัน ท้ายสุดแล้วท่านนั้นท่านไม่รักษาสัญญาท่านแค่หลอกใช้ข้าท่านบอกข้าว่าจะพาไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ น้อยแน่แม้ว่าเจ้านั้นจะเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งในแดนศักดิ์สิทธิ์เบื้องล่างแต่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นมันมีสิ่งที่เรียกว่าสายเลือดเจ้านั้นมีต้นกำเนิดที่ต่ำต้อยแล้วเจ้านั้นจะมีคุณสมบัติอย่างไรเล่าที่จะเข้าไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์เฮ้แล้วท่านนั้นสัญญากับข้าทำไมล่ะเฮ้อไม่เอาหน้านี่เจ้าสนใจกับคำสัญญาลมๆแล้งๆนั่นจริงๆเหรออย่าเหนอเจ้านั้นน่ะไม่ใช่ผู้หญิงที่ไร้เดียงสาขนาดนั้นหรอกนะก็ในที่นี้คงจะหมายถึงยานหวงนั่นแหละครับเป็นการพูดคุยแบบตามภาษาคนคุ้นเคยกัน เมืองฮาวตรงนั้นหัวเราะเบาๆโดยไม่สนใจนะครับและเขาเงยหน้าขึ้นจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าข้านั้นเป็นถึงทายาทของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่6แล้วข้านั้นจะตัดอนาคตของตัวเองมากลอกกลั้วกับผู้หญิงเช่นเจ้าได้อย่างไรกันให้ข้าบอกความจริงไหมถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้านั้นจะยังสะสวยเหมือนกับเมื่อหลายพันปีก่อนต่อให้เจ้างดงามมากขนาดไหนเจ้าก็ไม่มีวันที่ได้ก้าวไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่6ของข้า เจ้าไอ้สารเลว ยานหวงกัดฟันด้วยความโหยานหวงนะครับกัดฟันด้วยความโกรธและมีใบหน้าที่น่ากลัวจากนั้นชี้ไปที่ร่างเบื้องหน้านางนั้นสั่นเทาด้วยความโมโหและเวลานี้บรรยากาศออร่ารอบๆตัวนางนั้นน่ากลัวมากยิ่งขึ้นความมืดในร่างกายของนางมันก็ได้รายล้อมและบัดนี้นั้นมันเพิ่มพลังทวีคูณมากยิ่งขึ้นเมืองฮาวตรงชำเลืองนางเบาๆนะครับและ มีแต่สายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจจากนั้นตำหนินางต่อในทันทีว่า ดูสภาพเจ้าตอนนี้สิเป็นยังไง ไม่ต่างอะไรจากซากศพผีก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิงช่างน่ารังเกียจอะไรเช่นนี้น้อยแน่ ท่านนี่มัน ทันทีที่ พูดสิ่งนี้จบนะครับเมืองห้าวตรงในที่สุดเขานั้นก็ไม่รอช้าเดินมาข้างหน้าเล็กน้อยจากนั้นก็ได้ หงายมือของตัวเองนะครับให้เห็นถึงขี้เถ้าและในเวลานี้นั้นดวงตาของเขาก็เบิกฟ้างพูดขึ้นในทันทีว่าข้าไม่สนใจหรอกนะหยานหวงว่าเจ้านั้นจะฝึกฝนทักษะชั่วร้ายอะไรแต่เจ้านั้นต้องอธิบายให้ข้าได้กับสิ่งนี้ทำไมสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันคล้ายกับการตายของลูกชายข้า มันนั้นเหมือนกันใช่ไหมแล้วเช่นนั้นการตายของลูกชายข้าเกี่ยวข้องกับเจ้าด้วยหรือไม่ หลังจากพูดคำนี้จบนะครับสายตาของเมืองฮาวตรงนั้นก็เอาเรื่องเป็นอย่างมากหยานหวงนั้นจ้องไปที่เขานะครับและมีท่าทีที่เย้ยหยันจากนั้นนางก็หัวเราะเบาๆและพูดขึ้นในทันทีว่าฮ่าฮ่าแล้วท่านคิดอย่างไรล่ะพี่ตง เท่านั้นแหละครับ บัดนี้ในฝั่งของ เมิงฮาวตงนั้นก็กำหมัดแน่นด้วยความโกรธเขานั้นโกรธจนดวงตาเป็นสีแดงกล่ำ ยานหวงไม่รอช้านะครับ ยังคงใส่ไฟจอพูดขึ้นในทันทีว่า เอ๋ท่านคิดหรือไม่ล่ะว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับข้าก็ได้ <laughs> น้อยแน่ อีนางตัวดี นั่นเป็นลูกชายคนเดียวของข้านะ เจ้าบังอาจมาก ด้วยรอยยิ้มนะครับ ยานหวงยังคงมีท่าทีที่เจ้าเล่ห์นางพูดขึ้นในทันทีว่า หือ ลูกชายคนเดียวงั้นเหรอ ไร้สาระ มันเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะ มันเป็นความรับผิดชอบของเจ้าต่างหากล่ะ ทั้งที่เจ้านั้นสามารถมีลูกชายอีกคนก็ได้ แต่ว่าเจ้านั้นกลับจุดๆๆเมื่อถึงจุดนี้นะครับ ยานหวงก็ไม่พูดต่อ น้อยแน่ ข้ามีลูกเพิ่มได้งั้นเหรอ ไร้สาระ แน่นอนครับ ในฝั่งของ เหมิงห้าวตงนั้นเขารู้ดีถึงคำพูดในความหมาย การที่เขานั้นจะมีลูกกับยานหวงนั้นมันเป็นอะไรที่รับไม่ได้เป็นอย่างมาก สายเลือดผสมนั้นมันไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นได้ ดวงตาจ้องเขม็งนะครับเมิงห้าวตงที่เข้าใจความหมายของนางดีก็ได้คำรามตะโกนขึ้นในทันที จักรพรรดิยานหวงนั้นยิ้มอย่างบ้าคลั่ง แล้วยังไงล่ะ สายเลือดลูกผสมงั้นเหรอ น้อยแน่ ท่านเจ้าขุนเขา เจ้านี่มันช่างอวดดีเหลือเกิน ในกรณีนี้ เจ้านั้นกลับไม่สนใจใครเลย ท้ายสุดแล้วเมิ่งเสี่ยวเฟิงคือลูกคนเดียวของเจ้าสินะ แต่ว่ามันไม่ใช่ลูกของข้านี่ แล้วข้านั้นจะสนทำไมล่ะ ฮ่าฮ่า หรือว่าเจ้าพูดแบบนี้เจ้าฆ่าลูกของข้าจริงๆงั้นเหรอ เปลือกตาสั่นอย่างรุนแรงนะครับ เมิงฮาวตรงนั้นโกรธเป็นอย่างมาก และตะโกนจากนั้นก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวทีละก้าวพูดขึ้นในทันทีว่า น้อยแน่ยายสารเลวให้ตายสิ เตรียมตัวรับมือให้ดี ในฝั่งของยานหวงนั้นก็ยิ้มด้วยท่าทีที่เจ้าเล่ห์นะครับ นางโบกแขนเสื้อขึ้นไม่รอช้าเช่นเดียวกัน บัดนี้นั้นควันสีดำก็รายล้อมร่องรอยออกมา เมืองห้าวตง หากเจ้าต้องการสู้กับข้า เราก็ต้องไปสู้กันข้างนอก หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าหนีอย่าวิ่ง ฟุฟไม่ทันแล้วนะครับ ในตอนนี้นั้นร่างของยานหวงนั้นก็ได้บินออกมาจากถ้ำในทันทีและในฝั่งของเมืองห้าวตงเขาก็ไม่รอช้าตามมาในติดติดจักรพรรดิยานหวงที่ได้หันกลับมามองนั้นทันใดนั้นนางก็หัวเราะเจ้าเล่ห์ออกมา และแล้วในที่สุดนะครับ นางก็ได้หยุดและปลดปล่อยคลื่นพลังปราณสีดำพันรอบตัวรอบร่างกายของนาง จากนั้นก็มีปรากฏร่างเป็นร่างอวตารศักดิ์สิทธิ์ของนางนะครับ ซึ่งมันเป็นร่างยักษ์ที่เป็นดอกบัวสีดำสองกลีบปรากฏขึ้น ต่อหน้าเมืองห้าวตงและมันนั้นก็ได้พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมกับความสูงหลายร้อยฟุต ใช่แล้วนี่คือโลกุตระกายาร่างอวตารศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่อยู่ในขั้นนักบุญที่จะทำได้เท่านั้น เฮ้บ้าน่านี่มัน Saint Body เจ้ามาถึงขั้นนักบุญ เจ้าทะลวงผ่านมายังขั้นนักบุญได้แล้วงั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้นะเจ้านั้นไม่สามารถฝ่าฟันมัน และหยุดอยู่ในตำแหน่งของจักรพรรดิมาหลายพันปี แต่ว่า แค่ผ่านไปเพียงปีเดียว เจ้านั้นกลับสามารถเจาะทะลุคอขวดมาถึงขั้นนักบุญได้อย่างไร มันเป็นไปได้อย่างไรกัน และแน่นอน เจ้านั้นน่าจะไม่มีทางมาถึงขั้นนี้ได้สิ ในเวลานี้นะครับท่ามกลางความตกตะลึงของเมืองห้าวตงหยานหวงนั้นก็เย้ยหยันและพูดขึ้นในทันทีว่า ทำไมล่ะ ข้ารู้ดีว่าเจ้านั้นไม่ต้องการให้ข้าไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องการให้ข้าขึ้นไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์เช่นนั้นแล้วก่อนหน้านี้ท่านจึงตั้งใจมอบเคล็ดวิชาที่ไม่ได้ทรงพลังมากและมันนั้นไม่ใช่เคล็ดวิชาที่ดีที่สุดให้กับข้าทว่าอย่างไรก็ตามน่าเสียดาย ลิขิตของสวรรค์นั้นกุญแจสำคัญในการไปขั้นนักบุญนั่นก็คือ โชคชะตา ข้านั้น บอกได้คำเดียวว่าไม่เพียงแต่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่สามารถไม่ใช่แค่เพียงในภูเขาศักดิ์สิทธิ์หรอกนะที่มีเคล็ดวิชาขั้นสูงที่ทำให้ผู้คนไปถึงยังขั้นนักบุญได้แต่ว่าข้าผู้นี้เองก็สามารถพบได้ยังอาณาจักรเบื้องล่างเช่นเดียวกันเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับเมืองฮาวตงก็โมโหไปอย่างมากและพูดขึ้นในทันทีว่า น้อยแน่ภูมิใจอะไรนักหนาเจ้านั้นพึ่งมายังขั้นแรกของระดับเริ่มต้นของนักบุญแค่นั้นส่วนข้าผู้นี้นั้นเจ้าขุนเขาแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่6คือผู้ที่อยู่บนขั้นสูงสุดจุดสุดยอดของขั้นนักบุญแล้วเมืองฮาวตงยิ้มอย่างเย็นชานะครับและเขานั้นดูถูกจากนั้นไม่รอช้าบินขึ้นมาในอากาศและปลดปล่อยคลื่นพลังที่รุนแรงออกมาด้วยคลื่นพลังโมเมนตัมนี้บัดนี้ชายชราผู้เกรี้ยวโกรธเขาก็ได้ปลดปล่อยร่างโลกุตรกายาร่างอวตารศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองร่างที่นักบุญปลดปล่อยออกมานั้นมันมีร่างขนาดใหญ่สูง100 ฟุตและเป็นร่างที่ดูมีบารมีนะครับรุนแรงทรงพลังและดุร้ายโผล่มาทำให้โลกถึงกับต้องสั่นสะเทือนและแล้วในเวลานี้นะครับร่าง100 ฟุตทั้งสองก็ได้อยู่ประจันหน้ากันและร่างวัชระทั้งสองไม่รอช้ากำลังจะเผชิญกันในการต่อสู้ครั้งนี้หยานหวงจ้องเขม็งไปที่ร่างอวตารยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าดวงตาของนางนั้นมึนงงเล็กน้อยและดูเหมือนว่านางนั้นจะนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตมากมายแต่ในไม่ช้านะครับดวงตาของนางก็มั่นใจนางตั้งสติและในเวลานี้ก็ไม่รอช้าแสดงรอยยิ้มที่บ้าคลั่ง เอาละการปะทะกันของร่างวัชระ กับร่างพฤกษามาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะทันทีที่เริ่มการต่อสู้นะครับร่างของในฝั่งเมืองอาวตงนะครับพุ่งมายังทิศทางของ ยานหวงในทันทีและแน่นอนครับยานหวงเองก็ไม่รอช้าได้ปลดปล่อยร่างดอกบัวดำของตัวเองพุ่งไปยังเบื้องหน้าและแล้วในเวลานี้ดอกบัวสีดำก็ได้มีปากที่น่ากลัวปรากฏขึ้นมันนั้นกัดอย่างรุนแรงนะครับไปที่ร่างอวตารของเมืองห้าวตงตูม ร่างอวตารกลืนกินโลกพฤกษาของหยานหวงได้เข้าปะทะกับร่างอวตารศักดิ์สิทธิ์ของเมิ่งฮ่าวตงแล้วตูมและแล้วหลังจากที่มันได้เข้าปะทะกันบัดนี้นั้นโลกก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอาณาเขตทั้งหมดที่อยู่รายรอบนี้นั้นเละเป็นโจ๊กทุกอย่างนั้นราบเป็นหน้ากอง ทุกสิ่งอย่างภูเขาต้นไม้กลายเป็นฝุ่นผงพลังที่ปลดปล่อยออกมาและการปะทะกันนั้นมันรุนแรงจนมิอาจที่จะสามารถบรรยายได้ดอกบัวสีดำนะครับหลังจากที่เข้าปะทะนั้นนางก็ได้ถอยกลับมาในทันที ในฝั่งของร่างอวตารของเมิ่งเสี่ยวเฟิงที่ถือดาบสายฟ้าอยู่ในมือข้างหนึ่งนั้นได้ใช้แรงผลักดันและพลังอันยิ่งใหญ่เขานั้นได้เอาชนะศัตรูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมิ่งฮ่าวตงนั้นดูทั้งหมดนี้นะครับมุมปากของเขาก็แสดงความดูถูกเหยียดหยามใช่แล้วนี่คือร่างอวตารของข้าร่างอวตารของข้าจะพ่ายแพ้กับพลังของเจ้าได้อย่างไรกัน บัดนี้นั้นนะครับ เมิ่งฮ่าวตงที่เขาเพิ่งได้รับชัยชนะจากการปะทะกันด้วยการดวลคมดาบและการต่อสู้เมื่อกี้นี้ด้วยกระบวนท่าเดียวมันก็ได้ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลชัยชนะครั้งนี้ปรากฏว่าเป็นเมิ่งฮ่าวตงนะครับที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนร่างอวตารขนาดใหญ่นั้นที่ถือดาบฟ้าร้องในมือนั้นก็กำลังพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้งและแน่นอนครับเขานั้นได้ใช้ร่างอวตารนี้ขวาร่างศักดิ์สิทธิ์ของ หยานหวงในทันทีจากนั้นดาบสายฟ้าอีกเล่มหนึ่งก็ได้ฟันไปข้างหน้าอย่างรุนแรง มันนั้นได้ฟาดฟันและทิ่มแทงไปที่ร่างดอกบัวสีดำตูม หลังจากที่ได้โจมตีไป1 2 3 ครั้งนะครับและในที่สุดบัดนี้นั้นร่างอวตารพฤกษาของหยานหวงก็เริ่มสลายสลายหายลงไปในทันทีใบหน้าของหยานหวงเองที่ได้ รับผลกระทบนะครับแน่นอนร่างอวตารบาดเจ็บร่างต้นก็ต้องได้รับความบาดเจ็บเช่นเดียวกันใบหน้าของนางนั้นซีดเปือดเห็นได้ชัดเลยว่านางนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสอวัยวะภายในนั้นแตกซ่านและแน่นอนครับนางก็ได้กระอักเลือดออกมาชีวิตของนางนั้นอยู่ในห้วงแห่งความเป็นความตายค่อยๆก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวนะครับเมิ่งฮ่าวตงนั้นเดินมาเบาๆนะครับเดินมาอย่างช้าๆพร้อมกับร่างกายยาศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองที่กลับคืนมาสู่ในร่างของเขาและบัดนี้นั้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็คว้าคอของนางหรือก็คือหยานหวงและยกขึ้นในทันที น้อยแน่เจ้ากล้าดียังไงที่บังอาจกล้า ฆ่าลูกชายของข้าวันนี้นั้นข้าจะฝังเจ้าพร้อมกับลูกชายของข้าด้วยรอยยิ้มนะครับหยานหวงนั้นกลับไม่ได้หวาดกลัวหรือมีท่าทีที่เศร้าสร้อยหนำซ้ำนางไม่มีความสุขด้วยซ้ำไม่กลัวไม่สุขไม่เศร้านี่นั้นเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้า ท้ายสุดแล้วนะครับหยานหวงนั้นได้เพียงแต่เย้ยหยัน และจ้องมองไปที่ร่างเบื้องหน้า ในฝั่งของเมืองฮาวตงเมื่อเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกงุนงงเป็นอย่างมาก อีนางนี่มันกำลังจะตายทำไมมันถึงไม่กลัวความตายเลยแม้แต่น้อยเมื่อเห็นเช่นนั้นเมืองฮาวตุงก็เลิกคิ้วเล็กน้อยและพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มแปลกๆในทันทีว่าเหตุใดยายเจ้าถึงไม่กลัวตายในเมื่อเจ้านั้นไม่กลัวความตายข้านั้นก็จะไม่ปล่อยให้เจ้าตายและข้าจะบอกให้เจ้ารู้ว่า วันนี้นั้น เจ้าจะต้องรู้สึกว่าตัวเองนั้นตายไปเสียดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าสิ่งที่เรียกว่าตายทั้งเป็นน่ะยังไม่ทันพูดจบนะครับใบหน้าของหยานหวงนั้นกลับเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยเมืองฮาวตรงนั้นรู้สึกงงงวยโดยไม่รู้ตัว หยานหวงพูดขึ้นในทันทีว่า <coughs> เฮ้ดูเหมือนว่าท่านเนี่ยจะบ้าไปแล้วท่านคิดว่าข้านั้น จะทนไม่ได้งั้นเหรอ เจ้านี่มันช่างไร้สาระจริงๆหยานหวงยังคงเย้ยหยันเหยียดหยามอย่างต่อเนื่องนะครับที่ข้าหัวเราะเยาะเจ้านั่นก็เพราะว่าเจ้าจะทำอะไรให้ข้ารู้สึกหวาดกลัวหรือทรมานกว่าความตายข้าที่กำลังจะตายเนี่ยนะหมายความว่ายังไงก็หมายความอย่างที่ว่านั่นแหละ คนคนหนึ่งที่กำลังจะตายแล้วท่านนั้นจะให้เขาหวาดกลัวสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตายได้อย่างไรหัวเราะขึ้นอีกครั้งบนท้องฟ้านะครับเสียงหัวเราะดังขึ้นไม่รู้จบท้ายสุดแล้วมันมีแสงแห่งความโศกเศร้าได้ปรากฏขึ้นบนดวงตาของนางเมืองฮาวตงรู้สึกแปลกๆนะครับในใจของเขาแต่ตอนนี้เมื่อมองลงไปเห็นได้ชัดว่าอากาศสีดำนะครับได้กลืนกิน ส่วนล่างของหยานหวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขาของนางนั้นก็ได้ถูกกัดกินเหมือนกับเจ้าเฉิงตอนที่ได้ใช้เคล็ดวิชานี้ตอนนี้ร่างกายท่อนล่างของนางกลายเป็นผุยผงและมันมีแนวโน้มว่าจะกัดกินมากขึ้นเรื่อยๆกลืนกินกลืนกินอย่างต่อเนื่องและไม่นานร่างกายของนางคงจะมลายหายไปเฮ้นี่มันเกิดอะไรขึ้น พี่ตง โดยไม่ตอบคำถามของนะโดยไม่ตอบคำถามของเขานะครับหยานหวงเพียงแค่จ้องมองอย่างขบขันและพูดขึ้นในทันทีว่า ข้านั้นรู้สึกว่าสักวันจะมีชะตากรรมเช่นนี้และข้านั้นแค่อยากต่อสู้กับท่านถึงแม้ว่าจะต้องสู้อย่างสิ้นหวังก็ตามหลังจากหลายปีที่ข้านั้น ต่อสู้กับความโศกเศร้ามาท้ายสุดแล้วนี่ถือว่าเป็นการระบายอย่างหนึ่งก่อนตายมันถือเป็นเรื่องดีเลยล่ะ ท้ายสุดแล้วสิ่งเดียวที่ท่านนั้นไม่รู้นั่นก็คือท่านอาจจะไม่มีโอกาสทราบว่าใครคือฆาตกรตัวจริงคนที่ฆ่าลูกชายของท่านนะฮ่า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  บ้านะหมายความว่ายังไงเมืองฮาวตรงรีบคว้าคอของนางอย่างรุนแรงนะครับบีบและตะโกนขึ้นในทันทีว่า เจ้ากำลังบอกว่าเจ้าไม่ใช่คนที่สังหารลูกชายของข้าแล้วมันเป็นใครบอกข้ามาเดี๋ยวนี้หยานหวงนะครับไม่สนใจไม่ตอบเพียงแค่หลับตาลงนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่า ข้าไม่มีวันบอกเจ้าหรอก เพียงชั่วครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่ร่างกายของนางจะหายไป มุมปากของนางนั้นอดไม่ได้ที่จะแสดงรอยยิ้มอันขมขื่นนะครับ และคร่ำครวญครั้งแล้วครั้งเล่า นางนั้นได้คิดบางอย่างอยู่ในใจนะครับ ดูเหมือนว่านางนั้นจะรู้อะไร นางนั้นได้คิดถึงชายคนหนึ่ง ซึ่งก็คือจัวฟาน พ่อบ้านจัว ชายคนนี้นั้นช่างยอดเยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าทุกคนนั้นฝึกฝนเคล็ดวิชาปีศาจนั่น ท้ายสุดแล้ว เขานั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของเมิ่งเสี่ยวเฟิงก็เป็นได้ คาดว่าสักวันหนึ่ง นายนั้นคงจะสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นในแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ น่าเสียดายจริงๆ ที่ข้านั้นหลงระเริงและติดอยู่ในความปรารถนาที่จะไปถึงขั้นยังอาณาจักรของจักรพรรดิ และแน่นอนข้านั้นกลับไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น เมื่อมองย้อนกลับไปมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ชนะและยืนหยัดอยู่เป็นคนสุดท้ายเสมอ เจ้านั้นคงจะสามารถควบคุมอาณาจักรจักรพรรดิทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย อาณาจักรจักรพรรดิที่หมายถึงพื้นที่นะครับ หรืออาณาเขตไม่ใช่ระดับพลังนะครับในที่นี้ แต่ว่าเราทุกคนนั้นกลับหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนและไม่สนใจเรื่องรอบข้างเลย ปลดปล่อยจนตัวเองนั้นได้ละเลยหลายสิ่งหลายอย่างไป ในใจบัดนี้นะครับ นางนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย และนางนั้นรู้สึกว่าจัวฟานผู้นี้นั้นเป็นคนที่น่าชื่นชมและน่ากลัวร้ายกาจเป็นอย่างมาก ท้ายสุดแล้วคนที่กำลังจะตายนะครับ ดูเหมือนว่ามีแต่คนที่จะตายนั้นส่วนมากมักจะคิดแต่อะไรดีๆ บัดนี้นั้น นางนั้นไม่ได้วางแผนที่จะเผยแพร่เคล็ดวิชานี้ให้กับผู้ที่อยู่ตรงหน้านะครับ เช่นเดียวกับวันที่นางนั้นได้รับมันมา ดูเหมือนว่าในฝั่งของนางนั้นจะรู้ทันอะไรบางอย่างนะครับ ท้ายสุดแล้วสำหรับข้านั้นถึงแม้ว่าข้านั้นจะเกลียดเขาแต่ข้าเองก็รักเขาเช่นกัน ข้านั้นก็ไม่รู้แล้วว่ามันรู้สึกแบบนี้ได้ยังไงกัน ในที่นี้นะครับ เขาคงจะหมายถึงการส่งต่อมอบวิชาให้กับเมิ่งฮ่าวตง ทว่านางนั้นกลับไม่ทำนั่นเอง เพราะว่านางรักเขาและเกลียดเขาในเวลาเดียวกัน หยานหวง รีบออกมาเดี๋ยวนี้ จงบอกมาให้ชัดว่าใครคือคนที่สังหารลูกชายของข้า แล้วมันนั้นมีความเกี่ยวข้องยังไงกับเจ้า บอกข้ามา บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ เมิ่งฮ่าวตงคำรามอย่างต่อเนื่องนะครับ เขาตะโกนอย่างบ้าคลั่งครั้งแล้วครั้งเล่า หยานหวงไม่สนใจนะครับ มองเขาและได้แต่หลับตาและพยักหน้า ข้าจะไม่มีวันบอกเจ้า และแน่นอนข้านั้นจะไม่ปล่อยให้เจ้าได้ล้างแค้นกับลูกชายของเจ้าที่ตายไป ข้าหยานหวงนั้นจะไม่มีวันบอกท่าน ข้าจะไม่มีวันให้ท่านสมหวัง ข้าจะไม่ปล่อยให้ท่านนั้นได้ล้างแค้นให้กับลูกชายที่เกิดขึ้นมากับผู้หญิงคนอื่นหรอกนะ นี่ถือว่าเป็นความเห็นแก่ตัวครั้งสุดท้ายของข้าเช่นกัน <laughs> ขอโทษด้วย หยานหวงลาก่อน ทันใดนั้นนะครับ ก่อนที่นางนั้นจะตายและหายจากโลกนี้ไปจู่ๆก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงกระซิบที่คุ้นเคยได้ดังเข้ามาในโสตหูของหยานหวง และตัดจบตอนไปเป็นที่เรียบร้อย เสียงสุดท้ายนะครับที่ได้พูดบอกลาหยานหวงเขาเป็นใครกันแน่ เดี๋ยวเราก็มาติดตามชมกันในตอนหน้านะครับ เพื่อนๆลองคาดเดาเล่นๆดูนะครับ และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใครกันที่กล้าดีนะครับ มายังสถานที่ที่น่ากลัวเช่นนี้สถานที่ที่มีจักรพรรดิ ผู้ ไม่ใช่ผีไม่ใช่คนนะครับจักรพรรดิผู้โหดร้าย รวมไปถึงมีเจ้าขุนเขานะครับ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในภูเขาศักดิ์สิทธิ์เขาคือชายที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่ 6 เมิ่งห้าวตงผู้ที่อยู่ในขั้นนักบุญระดับสูงสุดนั่นเอง ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้การปะทะกันของร่างวัชระ หรือว่าร่างอวตารของ เมิ่งเสี่ยวเฟิงโทษทีครับเมิ่งห้าวตงกับหยานหวง ก็จบลงเร็วกว่าที่คิดเนาะด้วยระดับพลังที่ห่างกันอยู่ถึง 2 ขั้นใหญ่ๆนะครับเป็นเหตุและผลทำให้หยานหวงนั้นไม่อาจที่จะสามารถรับมือได้มันก็ไม่มีอะไรแปลกเนาะเพราะว่าไอ้เมิ่งห้าวตงมันอยู่ขั้นสูงสุดของนักบุญส่วนหยานหวงอยู่แค่ขั้นต้นเนาะ แต่ว่าการฝึกวิชานี้นั้นก็เพิ่มพลังให้นางเป็นอย่างมากนางที่หยุดอยู่ที่ระดับจักรพรรดิมาเป็นพันปีนะครับในที่สุดใช้เวลาแค่ปีเดียวก็มาถึงอย่างขั้นนักบุญได้ถือว่านางนั้นก็ทำให้เมิ่งห้าวตงแปลกใจได้เลยทีเดียวนั่นแหละครับไอ้สองคนนี้ก็เคยมีซัมติงกันน่าจะมีเกี่ยวกับอะไรนะตอน วัยรุ่นหรือว่าเหตุการณ์ในอดีตนะครับอย่างที่เราคาดเดากันในตอนที่แล้ว น่าจะมีความหลังกัน นั่นแหละครับเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้เมิ่งห้าวตงเนี่ยได้ผิดคำสัญญานะครับไม่ได้พา หยานหวงขึ้นไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์และนางนั้นก็ทั้งรักทั้งเกลียดไอ้ผู้ชายคนนี้เนาะส่วนร่างอวตารนะครับหรือว่าร่างยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ร่าง Saint Body ร่างกายารูกุตระกายร่างอวตารจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับของผู้ที่อยู่ในขั้นนักบุญนั้นมันจะอยู่เหนืออีกขั้นหนึ่งไปจากร่างของตาประทับร่างอวตารของจักรพรรดิ ทั่วไปเนาะ อันนี้พลังของนักบุญยังไงมันก็เหนือกว่าอยู่แล้วซึ่งเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับว่ามันจะมีความต่างของระดับพลังมากน้อยขนาดไหนแต่เอาเป็นว่า ยังไงในตอนนี้เราก็ได้เห็นถึงสองร่างอวตารนะครับที่ได้ปรากฏออกมาในเรื่องเดี๋ยวในอนาคตหลังจากเรื่องนี้จบค่อยมาทำสรุปกันสำหรับผู้ที่ได้ปลดปล่อยตาประทับหรือว่าปลดปล่อยร่างอวตารร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเนาะเพราะว่ามันนับได้ด้วยนิ้วมือนะครับมีไม่กี่คนเลยเท่าที่จำไม่ผิดน่าจะมีไม่ถึง10คนหรือประมาณ10คนได้มั้งตั้งแต่ ตอนที่ขึ้นแดนศักดิ์สิทธิ์มาจนถึงณวันนี้ จากวันนี้ไปจนถึงตอนจบก็เหลือแค่ไม่กี่สิบตอนแล้วนะครับ ยังไงก็น่าจะไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราค่อยมาทำสรุปดูกันว่าร่างของใครที่ที่สุดร่างของใครฟังแล้วดูแล้วน่าจะมีพลังทรงพลังที่สุดถ้าวัดกันระดับต่อระดับ โอเคครับ จบไปแล้วเรียบร้อยวันนี้ยังไงผิดพลาดประการใดขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ กับตอนที่ 1269 วัชระพทพฤกษา ก็ร่างอวตารของไอ้เมืองเฮาตรงเนี่ยก็คล้ายๆกับเมืองเสี่ยวเฟิงนั่นแหละครับ เป็นร่างอวตารยักษ์ศักดิ์สิทธิ์มีดาบเนาะใช้ดาบร่างสีทองส่วนอย่างที่เรารู้กันหยานหวงธีมของเราจักรพรรดิแต่ละคนก็แตกต่างกันไปหยานหวงน่าจะเป็นเกี่ยวกับพฤกษาเนาะตอนนี้ก็จะเป็นดอกบัวสีดำคล้ายๆกับเรื่องอะไรแล้วที่มีดอกบัว ดอกทานตะวันที่มีปากนะครับ สามารถกินคนได้ประมาณนั้นเนาะโอเคครับ จบไปแล้วเรียบร้อย ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ